ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ผม ก็ได้มาจุดเตาให้เบิ่งนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ อัปโหลดให้เบิ่งนะครับ ความรุนแรงของไฟนะครับ แฮงแบบนี้นะครับ อันนี้ผมจุดที่แรกเฮาก็ ใส่ไม้สำหรับ เบาๆก่อนนะครับ ไม้มันยังบ่ทันติดดี ถ้าติดดีเฮาก็ยังใส่ไม้ใหญ่เข้าไปนะครับ มันก็บ่มีควันนะครับ เพื่อนๆเบิ่งข้างบนนะครับ เผาไหม้ได้ดีครับ เห็นบ่ เปลวไฟลุกขึ้นตลอดนะครับ แฮงนะครับ ก็ได้มา อัปโหลดให้เบิ่งนะครับ แล้วก็มื้อนี้ก็เผาไม้สดนะครับ มันอาจสิโดนแหน่แต่ก็ ทำใจนะครับ เพราะว่าไม้สดถึงเปียกฝนเปียกหยังนำนะครับ ก็ลองเผาเบิ่งนะครับว่า มันสิเป็นจั่งใดนะครับ อยากทดสอบเบิ่งคือกันนะครับ ก็สิได้มา บอกเพื่อนๆนะครับ แบบนี้มันสะดวกสบายแท้ๆนะครับ ง่ายนะครับ พอจุดปั๊บ เสียงก้องสิมาเลยนะครับ ดังบูมบึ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 มอยู่ข้างบนนะครับ คล้ายเสียงลำโพงนะครับ แฮงดีแท้ๆนะครับ แบบนี้สบายนะครับ สะดวก สะดวกกับเพื่อนๆนะครับ แม่นบ่ ลุกจั่งซี้แหละครับ แฮง เพื่อนๆบ่ต้องไปคำนึงถึงว่าเตาเพื่อนๆสิดำนะครับ บ่เป็นหยังครับ ซ่างมันขอให้ไหม้คายแก๊สเร็วนะครับ บ่มีปัญหานะครับ แล้วก็ดำๆแบบนี้ก็คงทนถาวรดีนะครับ ผมว่าผมมักสีดำๆ รมควันแบบนี้นะครับ เตา แข็งแรงดีนะครับ บางคนก็แล้วแต่นะครับ บางคนมักสะอาดจั่งซี้ก็นั่น แต่ว่าผมมักสไตล์นี้แหละครับ เตาผมมัน รมควันตลอดแบบนี้นะครับ ครับ เพื่อน ก็แบบนี้นะครับ เห็นบ่ เวลาไฟมันติดต่อเนื่องแล้ว เราก็ใส่ไม้ฟืนขนาด 5 นิ้ว หรือว่าใหญ่กว่านั้นก็ได้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ก็แบบนี้นะครับ จุดก็สำบายครับ ก็บ่เห็นมีควันนะครับ เห็นบ่ครับ นะครับ บ่มีควันเลยนะครับ ระบบ เพราะว่าเป็นหยังติ พัดลมซอยนะครับ แล้วก็เฮ็ด อากาศได้ สมบูรณ์นะครับ แบบที่ผมบอกนั่นแหละครับ ที่ผมบอกในคลิปนั่นแหละครับ อากาศมันหมุนเวียนในภายในเตาดีนะครับ ข้างล่างนะครับ วิธีขุดวิธีหยังผมก็บอกชัดเจนแล้วนะครับ ถ้าอากาศหมุนเวียนดีนะครับ ลมหรือว่าควันอิหยังก็บ่มีนะครับ ก็เบิ่งได้นะครับ เห็นบ่ครับ บ่มีควันนะครับ นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ได้มาอัปโหลดให้เพื่อนเบิ่งนะครับ นี่นะครับ ดีแท้ๆ นะครับ เห็นบ่ครับ อันนี้ติด คล้ายๆ ว่าฟืนเฮาติดดีแล้ว เฮาก็นั่งเลย บาดนี้เฮาก็เตรียมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แต่ว่าอย่าถิ่มไปใดนะครับ เฮาก็คอยระมัดระวังไฟนำนะครับ อยู่แบบนี้ผมเฝ้าอยู่จั่งซี้นะครับ ถึงสิสำบายก็ แต่ว่านั่งนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ